สวัสดีครับ ตอนนี้ครับ แอดก็มาอยู่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะครับท่านผู้ชมมาตามเลขปู่สี่ศูนย์ งวดที่แล้วก็หลุดเนาะครับเนาะ สิบเจ็ดกับอัน หนึ่งสองกับเขาเจ็ดห้ากับเขาเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งปู่ให้ ห้ากับหนึ่งกับเขาตาเขาตาเลขวิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวงวดวันที่สิบหกมิถุนายน หกสี่เนาะครับมาตามต่อเนาะครับเนาะ เลขห้าสี่ มาเสียมาเหมือนเสียดายตานี่ละแต่เจ็ดสอง <laughs> มาออกดูเรียให้
เนาะ ยึดตัวออกได้ให้
ออกตัวเลขตัวเก่า แต่ว่าคนบ่บ่ใครถือหรอกครับ ถือหน่อยเพราะว่า บาทนี้อันเลขเจ็ดสองเจ้ามือเขาก็ให้ ให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์บ่
อืม
ให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือหมื่นหนึ่งได้หมื่นหนึ่งก็ได้เจ็ดพัน
ซึ่งเจ็ดสองก็ดังมาแตะปี
เมื่อมันออกกันออกสองเที่ยที่สามเที่ยละปีนี้
สองเทียละ
สองเที่ยละเจ็ด
เจ็ดสองเลย
เจ็ดสอง มันก็หัวตะออกไปเนาะปูเนาะออกไปบางใด อันนี้งวดนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะครับ
วิ่งตัวนี้มัน หนึ่งกับห้ามาตัวอยุวิ่งมัน แต่ว่าตัวนี้เจ็ดกับสองนี่นะมันไปขึ้นบนเลย
ครับ
วันที่สี่ห้า ตัวนี้ที่ นะ มัน ตัวเลขวิ่งมันสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยนี่ งวดนี้มันได้หนึ่งหนึ่งมาหน่วยตัวเดียว
โอ้ โอ้งวดนี้ได้หนึ่ง อันงวดก่อนก็หาเนาะครับงวดก่อนก็หาเขา
งวดก่อน หนึ่งกับห้า แต่ว่าเจ็ดกับสองหนีไปขึ้นบน เลยบอกเขา ผิดงวดหนึ่งแล้วสองปี
อันเท่าใดครับสองปีผิดกว่าหนึ่ง
ผิดงวดสี่ห้า อันนี้หนึ่งกับห้ามาตัวเลขวิ่งมันนี่เข้าดีมันไม่หลุด
<laughs>
แต่ว่าเจ็ดกับสองก็เข้าดีอยู่แต่มันไปออกบนทั้งเจ็ดทั้งสองเลย
อืมครับ
เจ็ดสอง มันเลย ไป งวดนี้ คันมันมาจังสี่ มันที่ คันมันมีตัวได้วิ่งนี่วิ่งเลย
โอ้หนึ่งนี่สิครับ
หนึ่งมาหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้หนึ่งมาหน่วย
แม่นก็ยัง
ครับ
ห้า มาสิบ มันออกห้าเก้านี่แปดมาหน่วยมันออกสามแปดนี่ว่า สี่มาสิบมันออกสี่ศูนย์นี่ว่า อันนี้สี่มาหน่วยมันออกแปดสี่ มันมาวิ่ง อันนี้ เก้ามาสิบมันออกเก้าเจ็ดเก้ามาหน่วยมันออกสามเก้านี่มา หนึ่งมาสิบมันว่าหนึ่งมาสิบมันออกหนึ่งเก้า ห้ามาหน่วย มันออกศูนย์ห้า ห้าอีกมาหน่วยห้ามาสิบ มันออกห้าหกงวดนี้ หนึ่งมาหน่วย
โอ้หนึ่งมาหน่วยดิครับทุกคน
ก็เจ้าจอบว่างนี่สินะ
โอ้ครับ
ก็เจ้าที่จัดหนักเลย
<laughs> ครับ
เด็กวิ่งมันบด
แต่แต่ว่าเลขวิ่งเขาดีเนาะครับเนาะ
อันนี้มันหลุดตัวนี้
เลขวิ่งก็ให้ล่างพร้อม
เจ็ดกับสองนี่ตัวนี้มันหนีไปขึ้นบนนี่ว่าเจ็ดเจ็ดกับสองนี้ขึ้นบนเลย
ครับแม่นอยู่ครับ
ห้า ห้า นี่หนึ่งกับห้ามาตัวเจ็ดกับสองมันหนีไปขึ้นบน
ครับ
ตัวตัวนี้ก็มีสี่หาสี่อย่างยุดตัวเล็กติด งวดที่สามสิบสอง งวดนี้งวดที่สามสิบสามมันมันสิมันหนึ่ง งวดที่แล้วมีสี่กับห้า ตัวนี้ตัวนี้หนี หนีไข่หนีทหาร
<laughs> โอ้ผมเสียดายแต่นี่แล้วเนี่ย นี่ละสิบสองกับห้าเจ็ดนั่นน่ะ
อันนี้ของงวดนี้นี่
อืมอันนี้อันอันนี้งวดวันที่สิบหกเนาะครับเนาะ
มันจะเป็นจังซี่ แม่น
งวดวันที่สิบหก เอาอัน ก็วิ่งหนึ่งกับเจ็ดบ่ครับนี่
หนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งนั่นแหละมาตัวหนึ่ง
โอ้โอ้เจ็ดกับหนึ่งมาตัว
วิ่งหนึ่งกับ วิ่งเจ็ดกับหนึ่ง มาตัวล่าง
โอ้ล่าง
แม่นเขาดี
อืมครับ
เลขวิ่งเลขวิ่ง
โอ้เลขวิ่ง
เลขวิ่งนี้มันขันเทพเลยเลขวิ่ง
เอาอันซุ่มนี่เดี๋ยวอันปูซุ่มนี่ตัดออกมาแล้วครับนี่
นี่เราเต็มสูตรมัน เห็นบ่ งวดที่ยี่สิบหกเนาะหนึ่งกับห้ามาตัวออกสี่ห้างวดนี้เจ็ดกับหนึ่งมาตัวงวดที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ อ๋อแม่นอยู่ครับ
ยังไม่หลุด เลขวิ่ง มาในฟันท่องหนึ่งมันหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อครับมาหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ที่ครับ
แม่นก็จะจอบไปตัวนี้ละ มาแล้ว
อ๋องวดวันที่สิบหก
หนึ่งมาหน่วยอย่างเดียว
มิถุนายนนี่ หนึ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ที่ครับ
นี่คันซื้อแบบนี้นี่หนึ่งว่างหน่วยนี่หลุดหน่วย
อืม
ว่างหน่วยนี่ มันบ่ทันได้
เอาอันนี้ปูพันได้ตัดบ่ครับนี่ ยังพันได้ยังพันได้เนี่ย
เตรียมสูตรมันเลยได้นี่นี่
โอ้อันนี้
สูตรใหญ่ๆมันเลยได้นี่ล่างอย่างเดียวนี่
บ่ครับเต็มสูตร
แม่น
โอ้ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
เอาอันเอาอันเอาเต็มสูตรรถปูบ่ต้องอันตัดออก
เพราะอะไรเต็มสูตรสิบตัว
นี่เด็ตัวโค้งเอาตัวโค้งสร้างมันหนึงไว้ทางไหนสันปูปูยังบ่เอามันหนึงอันงวดก่อนนั่น
นี่แหละตัวข้องสร้างแบบเก่า
อยู่ใส่ตัวโค้งสร้างงวดก่อนไหมครับ ปูสี่ผมเบิ่งอยู่ไหม
อันไหน
ตัวโค้งสร้างมันมีสี่กับห้าอยู่ไหมมันหนึงอัน
ข้องสร้างมันก็มี อันงวดข้างในนี่นี่เด้
ครับ กดมันหนึงอัน
นี่เด้สี่
เออนี่เด้อเออนี่ครับนี่ มันตัวโค้งสร้างมีอยู่
คันเอาคันเอาตัวนี้มาจับมันก็ได้อยู่ตัวโครงสร้าง
ครับ
มันก็มีห้าสี่สี่ห้ามีห้าห้า
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันหนีไปขึ้นบน
อืมครับนั่นเห็นบ่ตัวโค้งตัวโค้งสร้างมันมาเหมือนดีเนาะปูเนาะ อันมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ด
หนึ่งกับห้ามาตัวล่างอย่างเดียวนี่อันนี้นี่ เจ็ดเจ็ดกับสอง มาตัวแต่ว่าหนีไปขึ้นบนทั้งสองตัว
อืม ครับ มันขึ้นบนแต่ว่าตัวโค้งสร้างมันมาหมดเลยเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลย
จับ
<laughs> มาจับครัว
เขาเขาคัดคัดบ่ถือ
ครับ แม่นอยู่ครับ
เขาก็เฮ็ดตามสูตรมัน ผิดคือผิดนั่นแหล้ว
โอ้ผิดคือผิดเนาะครับเนาะ
แม่นมันล่างแน่น
มันล่าง
มันล่างอย่างเดียวนั่นนี่เนาะหนึ่งกับห้ามาตัวนี่งวดที่ยี่สิบหก
ครับ
อันนี้เจ็ดกับสองนี่มันหนีไปขึ้นบนทั้งสองตัว ออกเจ็ดสองแต่ว่าตัวนี้ล่างอย่างเดียวกันนี่นี่
อืมครับ ครับ
มันก็มีสี่กับห้าอยู่นี่
ครับ มีอยู่ครับ อันสี่กับห้า
แต่ว่ามันเด่นสองกับเจ็ดนี่เห็นมันออก
เออแม่นอยู่ครับ
หนีไปขึ้นบนเลย
เนี่ยอันปูก็ยังจุดไว้ให้อยู่เนาะ
แม่น
ก็เด่นเจ็ดกับสองอยู่แต่มันขึ้นบนต่อ
แม่น มันขึ้นบน
แต่ว่าตัวสี่กับห้านี่มันลงล่างอยู่นี่สี่ห้านี่
แม่นคงที่อยู่ตัวนี้ก็อยู่ล่างอยู่ ตัวนี้ก็อยู่ล่างอยู่ออกทั้งบนทั้งล่าง มันหนีไปขึ้น บน
เอาอันอันปูอันงวดนี้อันอันงวดนี้อันตัดบทปูอยู่นี่ นี่ไหม อันนี้ตัดบ่ครับนี่
นี่การเฮาตัดนี่มันจะได้จังซี่นี่เห็นบ่
โอ้อยู่ข้างบนนี่บ่ครับ
นี่เด้มันจะมีอยู่สามหางนี่
โอ้ โอ้ครับ
นี่ก็ยังคือก็ยังงวดอัน งวดที่มันออกสามเก้ามันบ่ เก้ามันมันหน่วยนี่มันว่าสิเฮ็ดได้เบิ่งสถิติมันดีดี นี่มันจะเป็นจังซี่ เฮาคัดเอาแต่ตัวนี่ งวดงวดสามเก้ามันบ่ เก้ามันมาหน่วยมันบ่เฮาจับคู่แล้วมันสิได้เจ็ดคู่มันบ่เบิดล็อกมันน่ะ
ครับ
บัดนี้ซุ่มได้บ่มีเก้าอยู่หน่วยเฮาตัดถิ่ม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 มันสิมีอยู่เก้าเก้าสี่เก้าสามเก้านี่เก้าเก้าสี่เก้าสามเก้าตัด ตัดเลขเป่าออกมันออกสามเก้าให้มาได้สองตัว
อืมครับ
ก็ยังงวดนี้คือกันนี่ ห้ามันมาหน่วยมันมางวดศูนย์ห้านี่ นี่ มันจะมีห้าห้าศูนย์ห้ากับเก้าห้าเห็นบ่เขาตัดห้าห้าออกมันเหลืออยู่สองคู่มันออกศูนย์ห้า
อืมครับ
นี่คืองวดสามแปดที่กันแปดมาหน่วยนี่งวดสามแปดเจ็ดย้อนขึ้นหลังมันซื่อนี่นี่แปดมาหน่วยเห็นบ่แปดมาหน่วยมันก็จะได้สมมติมีแปดเขาตัดถึงจังซี่นะมันก็ได้สามแปดแปดแปดสองแปดสามคู่เขาตัดแปดแปดออกมันจะมีอยู่สามแปดสองแปดออกสามแปดงวดสี่มาหน่วยมันออกแปดสี่งวดแปดสี่อยู่ใช่ไหมสี่มาหน่วยนี่นี่มันก็มีสี่สี่เก้าสี่แปดสี่เลยเบาเลขเป่าก็ซื้อบ่มักเป่านะเก้าสี่แปดสี่มันออกแปดสี่อยู่ดิงวดนี้มันได้หนึ่ง
อืมครับ โอ้งวดนี้ได้หนึ่งเนาะครับเนาะโอ้งวดนี้ได้หนึ่งเอา
แมนงวดนี้มันได้หนึ่ง มีลุ้น
เอาใส่ละจะใส่ละครับ
นี่มันมีลุ้นว่าสิว่ามีลุ้น
โอ้งวดนี้นี่มีเจ็ดหนึ่ง
มันมี มันมันล็อกไงมันก็ไม่อยู่เก็บมันมา
อ๋อครับ
คันจังซี่มันบ่มีผิดจักงวดนี่เพราะว่ามันหนึ่งหนึ่งมันหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์เลยมั้งอ่ะ
ครับ
มันมาได้ในพาได้สองปีหนึ่งมันหน่วย
บ้านนี้
มันเขาจับคู่
บ้านนี้ปู่จับคู่ออกมา
นี่มันมาล่ะ
โอ้เจ็ดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่ง
นี่ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่นะเขาจับตัวนี้
ครับเอาคือได้สามคู่ครับงวดนี้
เขาก็มันก็ได้ซ้ำนี่เนาะ
อ๋อได้
นี่ก็เจ็ดมันก็ได้สี่อันนี้อันอันตัวหนึ่งหนึ่งมันกลับอะไรอันนี้เห็นว่าสนะ
<laughs>
มันก็ได้เจ็ดหนึ่ง
ครับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหกเห็นบ่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกคือนี่ได้สี่คู่เห็นบ่ล่ะสี่คู่คือเก่ามันน่ะ
อ๋อ สี่ตัวใดครับ อันอันนี้บอกเจ็ดหกได้บ่ครับนี่
ก็นี่เด้เจ็ดหนึ่งเห็นบ่
ครับ
เจ็ดหกนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกบ่ซั่นน่ะ
อ๋อ
มันก็หนึ่งหนึ่งก็นี่เด้
ครับ
หนึ่งหกนี่เด้
อ๋อครับ
บัดเราเอาตัวกลับมันน่ะ <coughs> เลยเอาหนึ่งมาตัดเห็นหนึ่งมาหน่วยคันหนึ่งบ่มาหน่วยเขาก็ตัดทิ้ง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 มันเหลืออยู่เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่ง หกหนึ่ง
บ่เอาบ่เอาเลขเป่ามันก็เหลือแต่เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งซั่นตัว
โอ้ขั้นเบาเลขเป่าบ่ครับเอ้า
แม่นนี่บ่เอา
อันอันซุ่มนี่เด้สันครับนี่
นี่คือยังงวด
ซุ่มนี่เอาลงยังครับนี่
กระซุ่มนี่ล่ะ
ครับราคาท่านผู้ชมเพิ่นมักให้เพิ่น
มันก็หนึ่งหนึ่งมาหน่วยเนาะ
จับเรียกเล่นเอา ครับหนึ่งแม่นอยู่ครับหนึ่งแม่นหน่วยศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่ง
แม่นโหลดหนึ่งเลย
สามหนึ่ง
เออหนึ่งปักหลักหน่วย
อ๋อ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเอา หลุดหลักหนึ่งเนาะเนาะปู่เนาะหลุดหลักหนึ่ง
แม่น ปัก
หลักหน่วย
ปักหลักหน่วย
ครับหลักหน่วย
นี่ หนึ่งมาหน่วย
ครับ
สองตัวนี่ก็ เจ็ดกับหนึ่ง มาล่าง มาตัวเจ็ด
นี่เนาะครับท่านผู้ชมเลขปูสี่ศูนย์เนาะครับเนาะสิบหกมิถุนาหกสี่เนาะครับเนาะ ปูให้วิ่ง เจ็ด กับหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมลางนะครับเด้อลาง เลขนี่ซุ่มนี่ปูให้ หนึ่งหนึ่งหลักหน่วย นี่ครับแคปหน้าจอเนาะครับเนาะ อันนี้ปูตัดออกมาก็ให้เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกหนึ่ง หกเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมลาง นี่แคปหน้าจอนะครับเนาะ หนึ่งในหลักหน่วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เพจพารวยนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ